ไปครับ เดี๋ยวเอาปลาไปแช่ก่อนครับผม ครึ่งถังครับผม ก็เห็นบ่เนาะ นี่ครับผม ใส่งามๆครับ หลายตัวครับ มาฮอดหมายเรียบร้อยพี่น้อง น้ำโตนครับ เขาใส่ลี่ใส่ต้อนครับพี่น้อง ร่องนี่หย่อนบ่ได้ครับ คิดว่าปลาน่าจะเข้าร่องนี่แล้วครับ แต่หย่อนบ่ได้ ผมคาไม้ไผ่คาโต่งเขามันใกล้เกินไปครับ ผมไปอ่อยไว้มุมนั้นครับผม อาศัยว่าฮ่มแน่ครับ เขาบ่เขาเดี๋ยวมาเบิ่งครับผม รถจอดอยู่นี่แหละครับพี่น้อง น้ำสวยงามอยู่ครับ บ่ถึงกับแดงครับ แต่ว่าเท่าไหร่ครับ เอาละครับผม เดี๋ยวรอติดตามครับว่าจะมีตัวบ่มื้อนี้ ไปครับ ลุยครับ มาเบิ่งกันพี่น้อง ยากอยู่แล้วครับ เห็นแล้วครับ แต่ว่าโขดหินพี่น้องเอ้ย โอ้โห โขดหินครับ เอายากครับ เอาในโขดหินครับพี่น้อง โอ้ย เป็นงานหินนะครับพี่นี่ แนวยากๆครับ แนวง่ายๆผมมีปลาครับ ปลาอยู่ในซอกหินพี่น้อง กล้าได้กล้าเสียครับ เรียบร้อยครับพี่น้องโอ้โห กล้าได้กล้าเสียครับ เพราะว่ามันซุกอยู่ในซอกหินครับพี่น้อง เดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆครับโอ้คือสิพิจารณาเอายากอยู่แล้วครับหมายนี่ รอติดตามครับมากครับ โอ้ยากเลยยากพี่น้องเอ้ย นี่ครับ หินสวนน้ำพี่น้อง หินขึ้นใต้งี้ใต้แง่งลี่เขาแล้วครับผม โต่งหรือตอนอีหยังในประมาณนี้นะครับ สรุปว่าเอายากครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพิจารณาเอาไปเรื่อยๆครับ เฮ็ดคลิปให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งซื่อว่ามันเอายากอีหลีครับหมายนี่หมายหินครับ มันลากเข้าใต้พื้นหินแล้วก็ลากเข้าใต้พื้นโตงเขาครับ ดึงบ่ทันก็ติดโตงถ้าดึงบ่ทันก็เข้าซอกหินก็ขาดครับผม เดี๋ยวรอลุ้นไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมจะเร่งมือเอาให้ได้หลายๆก่อนครับผมพี่น้อง ไปก่อนครับผม รอติดตามครับ จะได้ที่เก่าครับ แต่ว่าชี้ยากๆครับ โอ้ย กว่าจะได้แต่ละตัวครับ มีลุ้นตลอดครับพี่น้อง พวกเขาก้อนหิน <laughs> เขาไต่โตงเขาครับ ติดตามไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ใส่ง่ามอยู่ครับพี่น้อง ครับ ติดตามรับชมไปเรื่อยๆครับผม อีกจักช็อตครับผม โอ้ย นี่แหละครับ โอ้ย เกือบใส่หน้าเจ้าของพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ เห็นไหมครับ นี่ สีคล้ายๆ ในจังหน่อยครับ แต่ว่าก็กินยากขึ้นเจ้า ลากสามเทื่อครับ แบบที่ใดก็ได้ ไปครับ เดี๋ยวเอาปลาไปแช่ก่อนครับผม ครึ่งถังครับผม ก็เห็นบ่เนาะ นี่ครับผม ใส่งามๆ ครับ หลายตัวครับ รอติดตามไปเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวเอาปลาแช่ก่อนพี่น้อง โอ้ย เอายากพี่น้องเอ้ย ย่างขึ้นย่างลงแล้วก็ ถ้าดึงบ่ทันก็มันก็สิมุดเข้าแง่ง หรือมุดเข้าก้อนหินครับ ผูกเบ็ดไปสามรอบสี่รอบแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับ รอติดตามไปเรื่อยๆ ครับผม ขออนุญาตไปแช่ปลาก็ได้ครับผม รอบที่สองครับผม โอ้ย เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย เที่ยวขึ้นเที่ยวลง ไปครับ เดี๋ยวรอลุ้นไปเรื่อยๆ ครับผม ว่าจะได้หลายปานใดครับมื้อนี้ เร่งงานอยู่ครับผม ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปครับพี่น้อง สองถุงแล้วครับผม ถุงตอนนั้นครับ อันนี้เพิ่งแช่ไปครับ เกือบๆ 3 โลละผมคิดว่านะครับผม โอ้ย เมื่อย หายใจหอบพี่น้องเอ้ย ครับ จังใดก็สิเดี๋ยวสรุปยอดให้เบิ่งทีหนึ่งครับ เวลามันเดินหลายแล้วพี่น้องเอ้ย ครับ มานี่แหละครับ หมายต้นบักทันนี่แหละครับผม บ้านยังหมู่บ้าน ผมวิ่งผ่านมาเขาเอิ้นเขาติดป้ายไว้บ้านวังขอนครับผม บ้านวังขอน เลยกอกสมบูรณ์ เลยไอ้คลองหลังมาหน่อยเดียวครับผม ผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็มาเอาครับไม้นี่ปลาหลายครับ แต่ว่าเตรียมตะกั่วกับเบ็ดมาหลายๆครับ ขาดดูครับ รอติดตามไปเรื่อยๆครับผม โอ้ น่าจะหมดฝูงครับพี่น้อง รอบที่สามครับ ได้มาสองพนอหนึ่ง <laughs> โอ้แดดก็ฮ้อนครับพี่น้อง โอ้ย เมื่อยหลายดี นี่นะครับ ฝาก ผลงานเหยื่อนะครับผม เหยื่อตกปลากดสมปีทีมมีตัวไตแน่ครับ 0923154918 ครับผม Facebook เหยื่อตกปลากดสมปีทีมีตัวไตแน่ครับผม ต้องไปแล้วครับผมพี่น้อง พอกันคลิปหน้าครับ โอ้ยเตียนห่อนหลายพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ